สวัสดีค่ะจ๊ะนะคะ ด้วยความที่เราเนี่ยเป็นศิลปินเนาะเราก็ต้องเจอคนเยอะค่ะ แต่การเจอคนเยอะไม่ใช่ปัญหาของจ๊ะนะคะ เพราะว่าปัญหาของจ๊ะมันคือจ๊ะเป็นคนที่กลิ่นตัวแรงมาก ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยคุณพูดเพื่อจะขายของหรือเปล่าไม่ค่ะคุณค่ะ การที่เราขึ้นไปร้องเพลงอ่ะมันต้องเจอไฟแล้วเราเต้นตลอดเวลา เหงื่อเราก็ไหลจ้ะไอสิ่งที่เราทาไปเพื่อระงับกลิ่นระงับฉันไม่ไหว แล้วคือร้องเพลงชั่วโมงครึ่งอะคุณ ลงมาปุ๊บคือจ๊ะเป็นคนที่เราเป็นคนที่ไม่มั่นใจอยู่แล้ว เพราะเรารู้ข้อบกพร่องของเรา แล้วคนก็คือมาล้อมจ๊ะเพื่อจะรอถ่ายรูป เราต้องบอกแฟนคลับว่า พี่คะคือเดี๋ยวหนูขอขึ้นรถเพื่อไปเช็ดรักแร้ก่อน เพราะว่ากลิ่นตัวหนูเหม็น แต่วันนี้โชคดีมากๆ มันเห็นผลจริงๆ เพราะว่าจะใช้เนี่ยใน 1 วัน 24 ชั่วโมงคุณค่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นตัว รักแร้ดำ ข้อศอกดำ เข่าดำ ก้นดำ ขาหนีบดำ ดำตรงไหนคุณต้องใช้ชีนีคุณค่ะ การที่จะรับพรีเซนเตอร์ชีนี เพราะว่าจ๊ะเป็นคนมีปัญหาด้านนี้จริงๆ และตัวนี้จ๊ะลองใช้แล้ว จ๊ะรู้สึกว่ามัน happy มากๆสำหรับจ๊ะแล้วก็ไม่ใช่แค่ระงับกลิ่นนะเขาช่วยเรื่องแบบ ความขาว แล้วใครที่ชอบถอนจ๊ะก็เป็นคนโรคจิต ไม่ชอบไปเลเซอร์ที่คลินิกจ๊ะชอบถอนตอนนี้ก็เกิดหนังไก่ค่ะคุณ ตัวนี้ช่วยได้ค่ะ เราทาเรื่อยๆ หนังไก่เราจะลดลง คือมันดีอะเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค ตัวนี้เรารับแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่หลอกลวงผู้บริโภค ใช้คำนี้เลย หาซื้อได้ง่ายๆเลยค่ะ ตอนนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายค่ะ แล้วตอนนี้โปรโมชั่นมากๆ ปกติ 890 บาท ตอนนี้เหลือแค่ 390 บาท เขาเปิดรับตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะ ใครที่สนใจหรือว่าอยากมีรายได้เสริม อยากมีอาชีพเสริมอีกหนึ่งอาชีพ คุณขาคลิกได้ตรงนี้เลยค่ะ บางทีอาจจะเป็นอาชีพหลักของเรารายได้หลักของเราเลยก็ว่าได้นะคะคุณ ใต้วงแขนจะมั่นใจ คุณก็มั่นใจได้ เพราะชีนีค่ะ